บันเทิงไทยรัฐ
สนับสนุนโดยบัตร Be First Smart TPN รับบิดสิริราช ดื่มปีน่าไรซ์เบอร์รี่สูตรน้ำตาลน้อยดีทุกที่ทุกวันทุกเทศกาลลอรีเอะหลับสบายใหม่กลิ่น Good Dream Lavender
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะวันนี้อยู่กับเราสามสาวนะคะดิฉันเชอรี่ค่ะน้องทอปัดอิงดาวนะคะแล้วก็พี่ออนภัทรวดีค่ะ
บันเทิงไทยรัฐ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะบันเทิงไทยรัฐวันนี้นะคะมีเรื่องราวครบรสมาฝากคุณผู้ชมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปังๆของแม่บุ๋มปนัดดานะคะแต่จะเป็นอย่างไรนั้นต้องรอติดตามนะคะ
ค่ะส่วนใครที่กำลังกังวลอยู่กับเกี่ยวกับของแพงนะคะ วันนี้นะคะ
ค่ะ
เรามีเคล็ดลับจากพี่แหม่มแคทลียามาบอกค่ะ แต่เคล็ดลับนั้นจะเป็นอะไรนะคะ ต้องรอติดตามค่ะ
ใช่ค่ะเรื่องปากท้องเอาไว้ก่อนคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่าอาหารหูอาหารตารอเสิร์ฟอยู่แล้วจ้า
ค่ะ โอ้ย
โดยเฉพาะหุ่นล่ำๆนะคะของพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นั่นเองคุณผู้ชมค่ะมากองกันตรงนี้ก่อนเลยนะก่อน
ค่ะ
มาค่ะ
ที่จะไปติดตามละครที่เขาจะประกบคู่กับนางเอกใหม่นะบันเทิงไทยรัฐ
ค่ะ
ขอพาคุณผู้ชมไปดูมุมโจ๊ะโจ๊ะมุมเฮลเฮลของพี่เวียกันหน่อยดีกว่า
โอ้ยค่ะ
นะคะ
ใช้เวลาร่วมกันได้อยู่เพียงแต่ว่าความใกล้ชิดอาจจะแบบลดน้อยลงนิดนึง
ก็ต้องระมัดระวังกันไปด้วยนะคุณผู้ชมนะในช่วง่นี้เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าพี่จิ้งหรีดขาววอร์มลูกคอรอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ใช
ว้าว
เขาจะกลับมาร้องเพลงช้าในรอบ10 ปีเพราะว่าพี่ยิ่งยงยอดบัวงามเป็นคนแต่งเพลงให้จะเพราะขนาดไหนอดใจรอจ้า
ว้าว
บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ
นี่มาพิสูจน์กันไหม
ความสะอาดอาจจะพอกัน แต่ไม่ควรรู้สึกผิวแห้งแบบนี้ ใหม่ครีมอาบน้ำวัสลีนชำระล้างแบคทีเรีย พร้อมวัสลีนเจลลี่ช่วยบำรุงผิวชุ่มชื้น ผิวสะอาด ไม่แห้งแล้วนะ
ถึงเวลาซื้อรถกับคาซัม เรามีรถมากกว่า 1,000 คัน ทุกคัน ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบ 175 จุดเพื่อความมั่นใจในคุณภาพ พร้อมปรับสภาพให้เนียบ มั่นใจได้เลยเมื่อเราส่งรถถึงหน้าบ้านคุณ ซื้อขายรถมือสอง คลิก carsome.co.th
dtac ร่วมสุขสันต์วันเปิดใหม่ ด้วยสัญญาณ 700 เมกะเฮิรตซ์เปิดแล้วกว่า 12,000 สถานีฐาน และเราจะยังไม่หยุดเพื่อทุกคนทั่วไทย ดีทั่วดีถึงดีไปด้วยกัน dtac 5G
นี่ใช่ไหมคือความรัก
ใช่หรือเปล่า
ใช่ ไม่ต้องกังวลว่าเชื้อโรคจะเข้าปาก ใหม่แปรงสีฟันเด็กโคโดโมที่ช่วยลดการสะสมไวรัสแบคทีเรีย และช่วยลดการสัมผัสเชื้อโรค มั่นใจยอดขายอันดับหนึ่ง
มาเป็นครอบครัวโคโดโมะกันนะ
เพราะทุกวันไอซ์มีหลายสิ่งให้เผชิญ ยิ่งต้องใส่ใจตัวเองมากกว่าเดิม แบรนด์ไฟโตดริงก์มีไฟโตนิวเทรียนต์และวิตามินซีสูง ดื่มแบรนด์ ไฟโตดริงก์ลองเลย
รางวัลเกียรติยศที่เชฟนานาชาติถอดหมวกเพื่อแสดงความยินดีกับความภาคภูมิใจสูงสุดของน้ำแร่มองเฟลอร์ที่ได้รับรางวัล Superior Taste Award 3 ดาว 4 ปีซ้อน มองเฟลอ
ผ้าก็แน่น แถมคราบก็หนักอีก
จะหนักแค่ไหน
แค่ช้อนเดียวก็เอาอยู่
ใหม่ Riz Excel สุดเข้มข้น plus พลังช่วยขจัดคราบหนัก plus พลังความหอมนาน สะอาด หอม ครบจบในหนึ่งช้อน Riz Excel สุดเข้มข้น
เบื่อไหมอยากช็อปแต่ต้องเลือก
ใช้ส่วนลดอดส่งฟรี ใช้ส่งฟรีอดส่วนลด
แต่ที่ Lazada ไม่ต้องเลือกลดสูงสุดได้ถึง 6 ต่อ กับส่วนลดท็อปปิ้ง Lazada ฉีกทุกกฎลดพร้อมกันหลายชั้น วันนี้ถึง 30 มิถุนายนศกนี้ช็อปเลย
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญ ผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ ผมรับรองด้วยตราเปิดพิสารให้ตำนัวครับ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
แพ้ทางคนสวยไม่รู้จะแก้ยังไง แต่ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลาลาทาดีน
ยาแก้แพ้กลุ่มไม่ทำให้ง่วง แต่ยานี้อาจทำให้ง่วงในผู้ป่วยบางรายบรรเทาอาการภูมิแพ้และอาการแพ้ทางผิวหนังอย่างมีประสิทธิภาพ ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ชีวิตเลือกได้ในแบบเรา Ford Ranger ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 10 ปี ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 Live the Ranger Life.
ค้นพบมหัศจรรย์ความหอมของแสงแดดแรก ผสานกลิ่นทุ่งดอกไม้ยามเช้า Hygiene Expert Care Life Nature พลังหอมยาวนานแบบธรรมชาติ ใช้คู่กับซักผ้าหอมจากธรรมชาตินาน 6 สัปดาห์
ว้าว กาแฟเขาช่อง 3 in 1 สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม โอเค เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
คิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน อร่อย
คิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของชม
หน้าดูใส สวยพุ่ง ต้อง Garnier Bright Complete Booster Serum ยอดขายอันดับหนึ่ง เฉลี่ย 8 ชิ้นในทุก 1 นาที เพราะมีวิตามินซี booster 30 เท่า ตรงเข้าจัดการจุดดำ 3 วันวัดได้ สวยพุ่งสุดได้อีก เมื่อใช้เซรั่มคู่ครีม
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
คิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน อร่อย
คิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของชม
สัญญาณเตือนเหงือกไม่ดี ลองนี่ ใหม่คอลเกตเกลือสุดพิเศษ มีพลังเกลือ mineral 67%ช่วยขจัดคราบพลักสะสม สาเหตุหนึ่งของสุขภาพเหงือกไม่ดี ใหม่คอลเกตเกลือ mineral 67%
They hear that loud, ooh.
On your run, taking victory laps. I'm in the hood with them ones. Catch me out in Decatur. Who you know gon' skate? I see them keep grind, professional imitators. They hit it loud, ooh, chitty chitty bang, chitty chitty bang, chitty chitty bang. บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ
สนับสนุนโดย Amado X ยินตัน Bifina EX โปรไบโอติกอันดับ1 23 ปีซ้อนจากญี่ปุ่น ดีคอเจนเม็ดยาสามชั้นบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณผู้ชมคะกลับมาเบรกนี้ถ้าพูดถึงนักร้องลูกทุ่งสาวจิ้งหรีดขาววงเทวันแล้วก็พวกคุณนึกถึงเพลงอะไรกัน
นึกถึงเพลงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน
นี่เป็นเพลงฮิตพี่จิ้งหรีดขาวแล้วเพลงนี้อยู่วงการนี้มากกว่า 20 ปีคุณผู้ชมใครจะคิดว่าโอ้ปีนี้นะคะพี่จิ้งหรีดขาวเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ร้องเพลงช้านะถ้าสังเกตนะและปีนี้พิเศษคุณผู้ชมคะเขาบอกเลยว่าขอแกะกล่องผลงานเพลงใหม่เอี่ยมเลยนะความพิเศษก็คือพี่ยิ่งยงยอดบัวงามเป็นคนแต่งเพลงนี้ให้เขาด้วยค่ะจะเพราะขนาดไหนนะไปฟังกันเลยค่ะ